สวัสดีครับ FC น้าตี๋มีดเดินป่าครับวันนี้น้าตี๋มีมีดพับมีดพกพามาแนะนำให้กับเพื่อนๆครับนี่เป็นมีดลายพรางเลยนะครับก็เหมือนเดิมครับเป็นมีดนอกมีดนำเข้าครับ มีดพับทุกชนิดที่น้าตี๋มาขายนะครับก็เป็นมีดนอกมีดนำเข้าทั้งหมดนะครับใบมีดนะครับขึ้นรูปมาจากเหล็กโครเมียมสูงครับคือเหล็ก 5CR15 นะครับตัวนี้ชุบแข็งเตาอุณหภูมินะครับชุบแข็งอยู่ที่59 Rockwell หรือ 59 SRC นะครับ มาในรูปแบบด้ามลายพรางสวยงามมากครับ ราคาครับ ราคาไม่แพงอย่างที่คิดนะครับนี่ ราคาเฉพาะมีดนะครับ150 บาท150 บาทไม่รวมค่าส่งนะครับค่าส่งคิดแยกเหมือนเดิมครับ มีดพับน้าตี๋ได้กำไรน้อยมากนะครับก็เลยขอค่าส่งแยกดีกว่าแฟร์ๆกับเพื่อนๆดีนะครับค่าส่งคิดแยกค่าส่งราคา50 บาทครับจะเอา2เล่มก็50 บาท จะเอา3เล่มก็50 บาทนะครับค่าส่ง มาดูครับ ความยาวรวมครับของมีดครับอยู่ที่21เซนครับ21เซนความยาวของใบมีดครับอยู่ที่ 9.5 เซน ความกว้างของใบมีดครับ ความกว้างของใบมีดอยู่ที่ วัดตรงนี้3เซนครับอยู่ที่3เซน สันหนา2มิลครับนี่ ตัวนี้เป็นมีดพับแบบมีตัวล็อก เขาจะมีเฟืองล็อกอยู่ตรงนี้ครับเวลากดปิดนะครับเอามือกดตรงนี้ครับ กดเฟืองจะมีหยักๆด้านล่างครับ กดเฟืองเสร็จแล้วก็พับเข้ามาค่อยๆพับนะครับระวังโดนมือครับนี่ พับประมาณนี้เลยครับ ถูกมากตัวนี้ไฮไลท์ตัวนี้ครับ150 บาทนี่คือโคตรถูกเลยเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามีแท่งแมกนีเซียมครับอยู่ตรงนี้ครับ กดครับ นี่คือแท่งแมกนีเซียม นะครับเราทำการขูดเอาสันมีดขูดนะครับ ขูดเพื่อให้มันเกิดประกายไฟนะครับเอาไว้จุดไฟในป่านะครับ มันมีไว้มันไม่เสียหายนะครับแต่ถามว่าใช้เอาไปใช้จริงๆใช้ไหมใช้ไฟแช็กดีกว่าใช่ไหมครับ เพื่อนๆใช้ไฟแช็กดีกว่าแต่ถ้าไฟแช็กหาย นะถ้าไฟแช็กหายก็ใช้แท่งแมกนีเซียมได้ นี่ กดตรงนี้มันจะดังกึ๊บเข้าไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นที่หนีบเข็มขัดหรือว่าหนีบขอบกางเกงราคา150 บาท150 บาทนะครับค่าส่งคิดแยกต่างหาก นะครับ ใครต้องการมีดพับ ใช้งานนะครับ ต้องตัวนี้เลยครับเวลาเปิดครับ กดตรงนี้ครับด้านบนนะครับเวลาเปิดนะครับ เห็นไหมครับ ใช้งานง่าย ใช้งานง่ายนะครับ ใครสนใจทักทายมาได้ครับ ใครสนใจทักทายมาได้ สนใจทักทายมาได้นะครับวันนี้ขอจบการรีวิวมีดเป็นแค่นี้นะครับสวัสดีครับ